สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องWutChaiRealLife วันนี้อาจจะนำทางท่านไปดูมอเตอร์โชว์ ของปีนี้นะครับ ปี 68 นี้นะครับ เขาจัดมอเตอร์โชว์ตั้งแต่ วันที่ 26 มีนาคมจนถึงวันที่ 6 เมษายน ปี 68 นี้นะครับ เริ่มต้นจากเลี้ยวซ้ายออกจากถนนแจ้งวัฒนะเข้าไปทาง เมืองทองนะครับ จนถึงอาคาร Challenger ที่มีการจัดงาน Bangkok Internationalmotor Show ของปีนี้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นทางด่วนพิเศษ ศรีรัชที่เชื่อมต่อกับทางด่วนอุดร รัตยานะครับ ที่เป็นสายทางด่วนพิเศษ สายบางปะอินปากเกร็ดนะครับ ส่วนข้างบนนี้ก็คือรางยกระดับ รถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูส่วนต่อขยาย จากสถานีหลักเมืองทองธานี วิ่งตรงไปทาง Impact Arena แล้วก็ไปสิ้นสุดที่สถานี ทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับ คาดการณ์ว่าสามารถวิ่งทดสอบได้ ในเดือนกรกฎาคมของปีนี้นะครับ รถไฟส่วนต่อขยายสายนี้ก็จะขยายต่อจากสถานีหลักที่สถานีเมืองทอง นะครับ จาก บนถนนแจ้งวัฒนะวิ่งไปทาง Impact Arena แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ ทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับ โดยมีทั้งหมด 2 สถานีในส่วนต่อขยายนี้นะครับ ตอนนี้การจราจร หนาแน่นมากเลยนะครับ เพราะว่ามีประชาชนที่สนใจที่จะไปดู รถที่มอเตอร์โชว์งาน Bangkok International นี้นะครับ ที่ ตึก Challenger เมืองทองธานีนี้นะครับ ค่อนข้างจะ หนาแน่นเลยนะครับ รถช่วงนี้ สลับ ช้าเคลื่อนตัวแบบช้าๆนะครับ ตอนนี้เรา จะวิ่ง เลี้ยวขวารอบวงเวียนนะครับ เพื่อจะไปทาง Impact Arena นะครับ เมืองทองธานีนะครับ ตอนนี้ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราก็ จะ ชิด ซ้าย นะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายตรงนี้เพื่อจะวิ่งเข้าไปในเมืองทองธานีนะครับ ตอนนี้รถเคลื่อนตัวได้ช้ามากเลยนะครับ ตามกันต่อนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับเขาก็จะให้วิ่ง2เลนนะครับ ซ้ายสุดก็เลนถัดมานะครับสามารถวิ่งได้2เลนนะครับแล้วไปเข้า ตรงหน้า ตรงตึก Challenger นะครับ วิ่งได้2เลนนะครับถ้าใคร มาดูมอเตอร์โชว์นะครับไม่ต้อง รอ ด้านซ้ายสุดนะครับสามารถวิ่งได้2เลนนะครับ พอเราวิ่งมาถึงจุดนี้นะครับเราจะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อจะ วิ่งตรงไปไปจอด รถในใต้อาคารตึก Challenger หรือ ด้านขวามือ ที่มี ชั้นให้จอดรถนะครับ ตอนนี้เรามาถึง หน้า อาคารตึก Challenger ที่มีงาน Bangkok Internationalmotor Show แล้วนะครับ งานมหกรรม จัดโชว์รถประจำปีก็จะจัดที่ตึก Challenger ชั้น 2 นะครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งตรงไปเพื่อจะ ไปจอดรถบนตึกนะครับ สามารถไปจอดใต้ตึก Challenger ได้แล้วก็ จอดที่อาคารจอดรถด้านขวามือของตึก Challenger ได้ด้วยนะครับถ้าใครมาดูมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับตอนนี้เราเดินมาข้างในตึก Challenger แล้วนะครับเพื่อจะเข้า ไปในหน้าอาคารเพื่อจะ เข้าไปในอาคารเพื่อไปดูรถยนต์ ในงาน Bangkok Internationalmotor Show ครั้งนี้นะครับ ดูบรรยากาศ ด้านหน้าอาคาร จัดงานนะครับ มีคนกำลังเข้า เพื่อจะเข้าไปข้างในดู งานนะครับ พลุกพล่านเลยนะครับตอนนี้
ที่เราออกแบบมาเพื่อให้ลูกค้าของเรานะครับรับรองว่าคุณของโลกที่คุณต้องการอย่างแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะคุณมั่นใจได้เลยนะคะว่ากรุงศรีออโต้โบรกเกอร์ของเราค่ะจริงจังเรื่องการเปรียบเทียบประกันภัยให้กับลูกค้าที่ได้ราคาดีที่สุดค่ะและยังเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องประกันรถอีกด้วยนะคะ
ถูกต้องครับและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามากันต่อนะครับในที่พรบรถยนต์กันบ้างนะครับกับกรุงศรีออโต้โบรกเกอร์
พอเราได้บัตรมาเราก็ต้อง เข้าไป สแกน QR code นะครับก่อนที่จะเข้าไป ข้างในนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาข้างในหอการจัดแสดง มหกรรมรถยนต์แล้วนะครับ ดูบริเวณโดยรอบภายในอาคารจัดแสดงนะครับ เดินตรงไปนะครับก็จะเห็นบูธต่างๆในการจัดแสดง รถยนต์นะครับยี่ห้อต่างๆแบรนด์ต่างๆนะครับ อยู่ เต็มฮอลล์ Challenger นี้เลยนะครับ ดูสิฮะเราจะเดินตรงไปนะฮะไป ดู บูธแสดง แบรนด์แรกก็คือ บูธรถยนต์ BYD นะครับ คันสีขาวนี้คือ BYD Seal นะครับ ดูหล่อเหลาเอาการเลยนะครับตัวนี้ ตรงไปนะครับเดินตรงไป ตรงนี้ก็คือ Denza N7 นะครับ เราจะไปดูตรง ข้างในที่เป็นบูธเลยนะครับก็จะเป็น รถ MPV ขนาดใหญ่เลยนะครับ อยู่กลาง เวทีของ Denza แล้วก็ BYD เลยนะครับ ตัวรถยนต์ข้างหน้านี้ที่ท่านเห็นก็คือ Denza D9 นะครับ คัน Denza D9 นี้เป็นรถ MPV ขนาดใหญ่นะครับ เป็น รถชูธงของค่าย BYD เลยนะครับตัวนี้ ดูสวยงามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเดี๋ยวเราจะแยกคลิปนะครับลองของแต่ละรุ่นของยี่ห้อรถนะฮะให้ท่านดูนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ